สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนฤมลล้อมทองนะคะ เป็น ผู้แทนของ มูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส ทำหนังทำภาพยนตร์สั้นนะคะ ได้ได้ จัดทำโครงการผลิตและและเผยแพร่ภาพยนตร์สั้นเรื่องหยาดน้ำเพื่อชีวิตนะคะ My King My Strength ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ได้นำพระราชปณิธานนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ มาเป็นแรงบันดาลใจ ตามพระ ตามพระปฐมบรมราชโองการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานว่า เราจะรักษาสืบสาน และต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป โครงการนี้นะคะได้รับเกียรติจากสิบผู้กำกับชื่อดังนะคะเข้าร่วมสร้างสรรค์ผลงาน สิบภาพยนตร์สั้น จากหนึ่งแรงบันดาลใจเดียวกัน โดยทั้งสิบเรื่อง จะใช้จะให้หลักคิดนะคะด้านคุณธรรมความดีงามในการใช้ชีวิตตามครรลองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ตัวดิฉันเองแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะหวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ จะได้อยู่ในใจของทุกท่านนะคะแล้ว หวังว่าจะมีประโยชน์ในการที่ เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นใน ในยุคนี้นะคะก็ อันนี้ก็ขออนุญาตพี่พีเคนะคะว่า พี่แขกอาจจะขอขอบพระคุณเมเจอร์ ซึ่งเมเจอร์เนี่ยเข้ามาเป็น พันธมิตรของเรานะคะมีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยต้องขอบคุณอย่างสูง แล้วก็สิบผู้กำกับนะคะสิบผู้กำกับที่ ที่เมื่อ มีแรงบันดาลใจเดียวกันแต่สิ่งที่ แต่สิ่งที่ผู้กำกับนำเสนอมาไม่เหมือนกันเลย เป็นแต่ character ของของผู้กำกับนั้นๆนะคะได้ได้ดูหนังแล้วรู้สึกว่า อิ่มอิ่มในความที่ว่ามีความหลากหลายนะคะในในหนังแต่ละเรื่อง ต้องขอบคุณพี่โต้งพี่นิกกี้นะคะเหนื่อยเหนื่อยที่สุดในโครงการนี้และที่ขอบที่ขาดไม่ได้ก็คือดรดรมาศตันหยงมาศนะคะท่านเป็นคนทำหยาดน้ำเพื่อชีวิตในสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่เก้าแล้วก็เป็นแรงผลักดันที่เกิดโครงการนี้เป็นโครงการสองของเรานะคะ และที่ต้องขอบคุณ คือสื่อมวลชนแล้วก็ ทุกท่านที่ช่วยกันเผยแพร่นะคะเพราะว่า ตอนนี้ใน ออนไลน์เนี่ยมีการเผยแพร่ค่อนข้าง เยอะมากก็เราก็ดีใจนะคะแล้วก็ขอบขอบพระคุณผู้ชมในวันนี้ทุกท่านนะคะที่เรามาร่วมสร้างแรงบันดาลใจที่เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งเดียวของเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณนฤมลล้อมทองนะครับกรรมการและเลขานุการมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับแขกผู้มีเกียรติที่ผมบอกนะครับเนี่ยขึ้นหลังบิลบอร์ดเลยสิบผู้กำกับหนึ่งแรงบันดาลใจจากหยาดน้ำเพื่อชีวิต My King My Strength ด้วยความที่ผมไม่สามารถจะยัดเอาสิบผู้กำกับมาบนเวทีนี้ได้ขออนุญาตแบ่งเป็นห้า ห้ากันละกันนะครับทุกคนครับต้องนั่งตนากับพี่ปื๊ดธนิตจิตนุกูลกับครูข้างถนน ท่านที่สองคุณเผด็จอ่อนละวงคุณเด็ดนะครับจากความหวังของพ่อคุณเด็ดเชิญ สวัสดีครับ ท่านที่สามพี่ตั๊กนภัสกรครับมิตรีโรจน์จากดาราอ้างคลิฟแลนด์ชูแดนไทย ท่านที่สี่คุณโฟมอนจากเด็กชายกะทิครับชัชนันท์พบลาภ และท่านที่ห้าคุณน้องกฤษณ์ ค้อสุวรรณดีครับจากเรื่องไตร กราบสวัสดีทั้งห้าผู้กำกับนะครับเดี๋ยว อ่ะทีมงานเอาไมค์มาให้แล้วนะครับพี่น้องครับ พี่ไปถามก่อนพี่ปื้ดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงโครงการเนี้ยพี่มีโอกาสร่วมตั้งแต่โครงการแรกถูกต้องไหม
ครับเพราะพี่แก่แล้ว
ครับพี่ขอบคุณมากเลยนะฮะมาในเวอร์ชันสองก็แล้วกันจะเรียกว่าภาคสองก็ได้พี่ปื๊ดกลับมาพร้อมกับครูข้างถนนทำไมครั้งนี้พี่ถึงเลือกเอาอาชีพครูมานำเสนอครับพี่
เอ่อผมเชื่อเองนะครับว่าเอ่อ ครูก็คือ บุคคลที่มีความสำคัญกับพวกเราทุกคนนะครับ
อืม
เพราะเปรียบเหมือนเป็น พ่อแม่คนที่สองเรานะครับเพราะว่าพ่อแม่เราอาจจะอบรมสั่งสอนเรา ตอนที่เราอยู่บ้านนะครับแต่ว่าพอเราไป
ครับ
โรงเรียน ไปเรียนรู้ ความรู้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนอาจจะเรียนจากพระก็ได้
อืม
นะครับพระก็ถือว่าเป็นครูแต่ครั้งนี้ พี่ก็ขอโฟกัสไปที่ ครูที่ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องสอนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะครับ
ครับพี่
ครู พวกเราก็สามารถเป็นครูได้นะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราให้ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ ให้คำแนะนำที่ดี กับใครก็ได้เราก็เป็นครูแล้ว
ครับผม
ในความหมายนั้นนะครับ
ขอบคุณพี่ปื๊ดปรบมือหน้าพี่ปื๊ดด้วยครับน่ารักมาก นี่พี่ชายคนเก่งของเรานะคุณเด็ดครับที่คุณเด็ดเนี่ยมีเชื้อสายอีสานอยู่แล้วเอาความอีสานลงในภาพยนตร์สั้นของเราได้ยังไงครับกับความหวังของพ่อเนี่ย
ก็คือด้วยด้วยความเป็นคนอีสานอยู่แล้วใช่ไหมเราก็อยากจะ สื่อสารออกไปในเรื่องของแผ่นดินเกิดของเราเอ่อซึ่งสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีความอุดมสมบูรณ์อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยนำมาเสนอเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดเราเรามีศรัทธามันก็จะเกิดความหวัง
อืม อืม
เอ่อหวังว่าแผ่นดินมันจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีก
ครับ
ครั้งและปัจจุบันนี้มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลยเลือกมาเล่าผ่านในความหวังของพ่อครับ
อยากให้คนไทยที่มาดูเนี่ยมาดูเนี่ยภาพยนตร์สร้างเรื่องที่สองในหยาดน้ำเพื่อชีวิตของเราเนี่ยอยากให้เขาได้อะไรกลับไป
จริงๆที่เลือกเล่าเรื่องผ่านพ่อด้วยด้วยความที่ตัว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 เราไม่ค่อยแสดงความรักกับพ่อมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะเล่ามุมมองความรักของของลูกผ่านผ่านตัวพ่อด้วยผ่านแผ่นดินเกิดตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
คนดูก็จะได้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนได้ละ
ฮัลโหลฮัลโหลคนดูก็จะได้เห็นความรักระหว่างพ่อกับลูกที่มีความอ่าผูกพันกันแต่มันมันมันไม่ได้แสดงออกเหมือนเหมือน
อืม
เออเป็นผู้ชายเนาะเราก็ไม่ค่อยแบบได้ได้กอดพ่ออะไรสักเท่าไหร่เนี่ยถ้าได้ดูเรื่องนี้ก็คือเราจะเห็นถึงความรักของพ่อลูกแน่ๆจากเรื่องความหวังของพ่อนี่ครับ
ครับผม อ่ะคอยดูกันละกันนะครับขอบคุณมากคุณเดชครับพี่ตั๊กครับเอาเอาเอาไมค์พี่เอาเอาไมค์มาเปลี่ยนให้ไมค์เขาไม่ติดติดไหม
ฮัลโหล ฮัลโหลติดไหมฮะติดไหมครับครับครับ
ติดแล้วพี่ตั๊ก
ครับสวัสดีครับ
ภรรยามาไหมวันนี้
มาครับภรรยานั่งภรรยาปิ้ว
ไหนภรรยาอยู่ไหนอ่ะไหนอ่ะยกมือหน่อยสิ
นั่นทางโน้นฮะทางโน้นแถวเคครับสวัสดีครับอากาศสวัสดี
อ๋อ ภรรยาได้ดูคุยแซ่บโชว์เมื่อวานหรือยัง
ครับได้ชมแล้วเขาเป็นคนแชร์มาให้ผมเอง
เมื่อวานนี้พี่ตั๊กไปออกคุยแซ่บโชว์และเป็นครั้งแรกที่เขาเปิดใจบอกรักภรรยาแต่วันนี้ไม่ต้องให้บอกวันนี้ไม่ต้องให้บอกวัน
ครับ
<laughs> พี่ต้องอย่าเพิ่งขำเมื่อวานเขาบอกรักไปเยอะแล้วนั่งนั่งนั่งเกาะเบาะอย่างนี้เลยอ่ะ
เขาบอกกันทุกวันตัว
พี่ตั๊ก แจ๊กเก้าพี่ตั๊กเล่าให้ฟังสิ
ครับ
ดาราอั้งคลิฟแลนด์สู่แดนแค่ชื่อผมยังอ่านยากเลยมันพูดถึงอะไรพี่
ครับมีคนถามเยอะเหมือนกันดาราอ้างคืออะไรดาราอ้างความหมายของเขาจริงๆแล้วเป็นชนเผ่าชนหนึ่งครับไม่ใช่ดาราชื่อดาราคนไหนครับชื่อดาราจริงๆแล้วคนเราเรียกเขาว่าปะหล่องแต่จริงๆแล้วชนเผ่าของเขาเนี่ยเรียกตัวเองว่าดาราอ้าง
อืม ครับ
เขามีต้นกำเนิดจากรัฐฉานครับเขามาจากรัฐฉานเขาเดินทางมาจากที่นั่นด้วยความหวังของความที่อยากจะมีชีวิต
อืม ครับ
ที่ปลอดภัย
อืม
มีชีวิตเหมือนอย่างที่เราเป็นเขาจึงเดินทางมาแผ่นดินไทยด้วยความหวังนั้น
ครับ
เราจึงชื่อว่าเราอยากให้เขาเป็น symbolic หนึ่งของชนเผ่าหรือชนกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะไม่รู้จักเลย
อืม
ว่าอยู่ตรงไหนแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนไทยแล้วเขาอยู่ตรงไหนล่ะบางทีก็เป็นมุมมองที่เราจะบอกว่าบางทีกลับกันนะครับเขาเห็นเราเขาก็อยากจะรู้จักเรา
อืม
เราก็อาจจะรู้จักเขาน้อยไปเพราะนั้นวันนี้เรื่องดาราอ้างคลิปแลนด์สู่แดนไทยอาจจะเปิดมุมความรู้สึกของท่านให้รู้จักว่าเฮ้ยเราก็คือคนไทยเหมือนกัน
พี่ตั๊กเนี่ยเล่นเล่นหนังเล่นละครเล่นละครเวทีมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วทำไมถึงเลือก เลือกเอาเรื่องนี้มานำเสนอให้กับพี่น้องชาวไทยได้ดูในปี สองพันยี่สิบสองนี่แหละพี่ แรงบันดาลใจมันมาจากไหน
แรงบันดาลใจจริงๆมันเริ่มต้นมาจากสิ่งที่ผมได้พบตอนที่ผมไปถ่ายสารคดี ครับเกี่ยวกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงหรือทุกคนเรียกว่าสวพสอาจจะฟังไม่คุ้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วโครงการนี้เขาเป็นแบบโครงการหลวงครับ
อืม
ปัจจุบันเขาก็สืบสืบสานรักษาต่อยอดเข้าสู่พื้นที่ตั้งแต่ปี ห้าสิบ เราได้ไปสัมผัสกับโครงการนี้ เรารู้จักผู้คนทำให้ผมรู้จักกับ น้องมะปราง
ครับ
น้องมะปรางคือชนเผ่าของดาราอ้างตัวจริงซึ่งวันนี้เธอก็มาด้วยนะครับตรงนั้นเอายืนขึ้นหน่อยจ้ะยืนขึ้นหน่อยสวัสดีทักทายทุกท่านหน่อยครับ ที่นั่น
ว่ายสวยด้วย
ใช่ครับจริงๆแล้วเป็นผ้าที่เขาทอกี่เอวนะครับซึ่งว่าเป็นผ้าของชนเผ่าเขาจริงๆงั้นวันนี้เราจะบอกว่าเราอยากจะแนะนำให้ทุกคนในประเทศได้รู้จักดาราอัง
ครับผม ครับพี่
แล้วเป็นกลับกันครับอยากให้ดาราอัง รับรู้ว่าเรา อยากให้คุณรู้จักเราเช่นกัน เราจะได้เป็นคนไทยเหมือนกัน
ปรบมือให้กับพี่ชายผมด้วยครับพี่ตั๊กน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
คุณโฟมอนอ่ะ
ค่ะ
เราเปลี่ยนเราเปลี่ยน feel กันนิดนึง เรื่องอื่นอาจจะมีแอบมีซีเรียสบ้างแต่โฟมอนตัดสินใจว่าของเราเป็นหนังรักกุ๊กกิ๊กเลย
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังซิทำไม
ก็เป็นความรักระหว่าง ลุงกับหลานค่ะหลานชายนะคะหลานชายเป็นเด็กในเมืองชื่อเด็กชายกะทิเรื่องของโฟมอนก็คือเรื่องเด็กชายกะทิค่ะ
อืม
ก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องของความเป็นเด็กในเมืองที่เขาจะมีความซนหรือว่าอาจจะติดเกมติด iPad อะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้แต่ก็มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พฤติกรรมของเขานั้นเปลี่ยนไปด้วยการขัดเกลาก็อบรมสั่งสอนจากคุณครูที่เป็นอาจารย์พ่อนะคะรับบทเป็นคุณครูซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์ของโฟมอนจริงๆค่ะ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเรื่องนี้ถ่ายทำที่โคราชนะคะอำเภอเสริงสางค่ะจังหวัดนครราชสีมา ยกกันไปถ่ายที่ต่างจังหวัดเลยเพราะว่าที่นั่นเป็น เป็นถิ่นของศิลปะ
อืม
ค่ะที่ที่โรงเรียนเสริงสางเป็นโรงเรียนของตัวเองด้วย
อืม
แล้วเรารู้สึกมีความรู้สึกว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีสิ่งที่อยากจะนำเสนอ อีกหลายๆมุมที่เราสามารถเชิดชูเกียรติโดยเฉพาะท่านอาจารย์พ่อที่ท่าน ใช้ คำสอนของ ในหลวงนะคะปฏิบัติมาโดยตลอดแล้วก็เป็นต้นแบบมาโดยตลอดนะคะ
ครับผม อืม
เราก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าครั้งหนึ่งต้องไปทำหนังที่นั่น
และในสุดในที่สุดก็ทำสำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
เอาจริงระหว่างถ่ายทำอ่ะ กดดันไหมเพราะรู้ว่ามีอีกเก้าผู้กำกับขั้นเทพของเมืองไทยนะเขาก็ทำหนังเหมือนกันเวลาเดียวกันกับเราเลยอ่ะ
ถามว่ากดดันไหมจริงๆก็เกิดความกดดันนะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า เราอาจจะเป็นมือใหม่ คือกล้าพูดเลยค่ะตรงนี้ว่าโฟมอนคือเพิ่งเริ่มก้าวสำหรับผู้ผู้กำกับสำหรับสายงานภาพยนตร์นะคะ
เออพีเคไม่ถามพี่บ้างเหรอว่าพี่
ว่าไงพี่
พี่กดดันไหม
พี่
ก็คือเอ้ารุ่นรุ่นแก่จะเข้าโรงอยู่แล้วไปทำหนังแข่งกับเด็กเนี่ย
ผม ผม พี่ผมทำหนังสั้นกับพี่เมื่อสิบห้าปีที่แล้วผมยังไม่พูดถึงเลย
เออ
ให้เขาพูดตาแล้วไงจ๊ะ
ถามว่ากดดันไหมตอนแรก ก็ยอมรับว่าแอบมีกดดันบ้างค่ะพี่พีเคแต่มันมีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่ถ้าใจเรามันไปอ่ะใจมันจะทำสักอย่างอ่ะมันไม่เคยกลัวอะไรเลยค่ะมันมีความรู้สึกว่าก็ต้องสำเร็จนี่สิ่งที่เราอยากถ่ายทอดสิ่งที่เราจะบอกทุกคนสิ่งที่อยากจะเป็นแรงบันดาลใจสุดท้ายทุกคนต้องได้รับในสิ่งที่เราต้องการอยากจะถ่ายทอดจริงๆก็เลยมองว่าวันหนึ่งหนูก็อยากจะเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงแบบพี่ๆเขาทุกๆคนเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 นี่ โอ้โหปรบมือนะครับคุณฟอร์มอนด้วยนะครับพี่ปื๊ดพูดเหมือนพี่สมัยก่อนเลยอะผมจำได้เลย
เขาก๊อปปี้กันมา
สำหรับคุณกฤษใช่สำหรับคุณกฤษนะครับพี่กฤษของเราทำภาพยนตร์เรื่องไตรพี่กฤษเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเรื่องราวที่ถูกลบลืมกำลังจะถูกนำกลับมาเนี่ยพี่พยายามพูดถึงเรื่องอะไรครับ
เอ่อ คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ได้รับโจทย์มาเนี่ยเราก็นึกถึงเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยที่เรารู้สึกว่า เราเห็นมันตั้งแต่เด็ก นะฮะตั้งแต่เด็กเลยพ่อแม่ถึงเวลาวันสำคัญอะไรเนี่ยต้องมีการติดธงชาติ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ย ผมว่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันกำลังหายไป
ครับผม
นะฮะถ้าไม่ใช่งานใหญ่จริงๆจะไม่ติด นะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำหนังให้คนเนี่ยรู้ว่าไอ้ไอ้คุณค่าของธงชาติเนี่ยทำไมสมัยก่อนเขาถึงติด
อืม
เขาติดเพราะอะไรแล้วมันมีความหมายอะไร โดยที่สื่อสารผ่านระหว่าง ปู่กับหลาน
ครับ
ซึ่งเป็นคนสองวัยซึ่ง มีการรับรู้ประสบการณ์แตกต่างกัน นะซึ่งมันก็เฉลยอยู่ในเรื่องนี้แหละครับ
คือของพี่กฤษเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องราวของ generation gap ใช่ไหมสองสอง
ใช่
generation ที่มันมันมีช่องว่างระหว่างนั้น
ใช่
มี gap ที่มันกว้างมากเลย ถ้าวัยรุ่นมาดู generation ทั้งสองที่พี่ตั้งใจทำเรื่องนี้ให้มาดูอะอยากให้เขาได้อะไรกลับไป
ผมว่าเขาน่าจะได้แง่คิดที่ดีนะว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การติดธงชาติอ่ะมันมีอะไรมากกว่าการที่ติดธง
อืม
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากพี่กฤษครับพี่ปื๊ดครับสุดท้ายนี้เอาเฉพาะ section นี้ก่อน ฝากถึงคนดูหนังหน่อยคนที่จะมาดูหยาดน้ำเพื่อชีวิตของเราเนี่ยฝากเขาหน่อยว่าทำไมเขาต้องมาดูพี่
คือ ผมคงไม่ฝากคนในโรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้ดูแล้วนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตฝากถึง ผู้ชมทางบ้านนะครับ นี่คือการรวบรวมเรื่องราวดีๆ ของแผ่นดินเรานะครับ หลายมุมมอง เป็นเรื่องที่ดี อยากให้พวกเรามา ได้ซึมซับ มันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็น แรงบันดาลใจให้พวกเรา ทำดีต่อแผ่นดินเรานะครับ ซึ่ง เมื่อแผ่นดินเรา สงบสุขอุดมสมบูรณ์ มันก็ย้อนกลับมาหา เราและลูกหลานเรานะครับ อยากให้มาชมกันเยอะๆเลยนะครับ วันเวลาครับ พีเคครับ
วันที่ยี่สิบแปด พี่บ่ายสองและสองทุ่มจนถึงสามพฤษภาคม
ถูกต้อง
บ่ายสองถึงสองทุ่มพี่
จะเช็คดูว่า พี เค จำได้ไหม
จำได้พี่เพียงแต่ผมไม่รู้ว่าวันนี้วันที่ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดแค่นั้น ปรบมือได้ครับผู้กำกับของเราด้วย ห้าคนอยู่ก่อนนะอยู่ก่อนนะ ในฐานะที่ทำหนังห้าเรื่องนี้อยู่นี่ก่อน ขออนุญาตเรียนเชิญนักแสดงจากห้าเรื่องนี้ด้วยนะครับ คนแรกณัฐถ้าผมพูดเรียกชื่อผิดขอโทษนะณัฐพลอมรทัศน์คุณออฟจากครูข้างถนนนะครับ ผลงานที่เคยผ่านมามีบางระจันขุนพันสองแล้วก็ละครอังกอร์ด้วย ขอเรียนเชิญไบรท์ครับ สุภการคล้ายกมลจากความหวังของพ่อบนเวทีครับ เป็นครูสอนแรปด้วยเป็นนักแสดงครูสอนแรปด้วยเนี่ย มะปรางครับลัคนาเหียงจากเรื่องดาราอ้างขึ้นแลนสู่ไทยสู่แดนไทยนะครับผม นี่คือตัวจริงครับอย่างที่พี่ตั๊กบอกเมื่อกี้ น้องเลโก้ครับเด็กชายเจ้าพระยาเรืองวุฒิจากเรื่องเด็กชายกะทินะฮะอายุแค่หกขวบนั่นเองแต่ว่าโฆษณาซีรีส์ทำมาเยอะมาก ร่วมแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์เวอร์ชันภาษาอังกฤษให้เรื่องเด็กชายกะทิอีกด้วย รวมถึงคอปเตอร์ครับเด็กชายธนกฤษเมโทจากเรื่องไตรครับคนนี้เหมือนกันนะฮะละครภาพยนตร์โฆษณาไทยต่างประเทศเยอะแยะมากมายครับผม อ่ะผู้กำกับใครดูแลใครส่งไมค์ด้วยนะ เอาคำเอาเดี๋ยวถามไบรท์ก่อน เอาจริงความรู้สึกที่ครั้งหนึ่งเนี่ยในชีวิตนักแสดงเนี่ยได้มีการร่วมแสดงกับภาพยนตร์ที่เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ระดับชาติขนาดนี้รู้สึกยังไง
อย่างแรกเลยครับ รู้สึกเป็นเกียรติมาก แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากจริง ๆ ครับ เพราะว่าอ่าอย่างที่พี่ประเดชพูดไปเมื่อกี้คือ มันก็ตรงกับชีวิตเราส่วนหนึ่ง
อืม
ใช่เพราะว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยครับ ต้องต้องห่างจากพ่อแต่จริง
อืม
ๆ เราก็รักรักท่านมากนะครับ ซึ่งละครเรื่องนี้ถ่ายทอดออกมา คือบางครั้งด้วยด้วยเราเป็นเด็กเจนใหม่ เป็นเด็กรุ่นใหม่ บางครั้งเราอาจจะไม่ไม่เข้าใจว่าเฮ้ย
เงยไม่เอาจังกัน
ทำไมทำไมไม่ไม่ดังขอโทษครับ <laughs> เราเราเราอาจจะไม่ไม่เข้าใจผู้ใหญ่ว่า
โอเคไม่ดังไม่ดัง
ทำไม เขาดื้อนะจริง
อืม
ๆอ่ะ ผมว่าเขาไม่ได้ดื้อหรอก เพียงแค่ว่า เขาอยากจะบอกอยากจะสอนอะไรเรา แต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆเพราะบางครั้งคำพูดอะครับ
อืม
เราแค่พูดออกไป เด็กยุคใหม่อะบางทีไม่เชื่อหรอก
อืม
ใช่ไหมฮะ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เป็นครับ บางที ฟังฟังจากคำพูดของผู้ใหญ่ เราไม่เชื่อหรอก จนกว่าเราจะได้รับรู้ด้วยตัวเอง
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะ
ใช่ครับ
อีกสองคนนะน่าจะเก็ตนะแต่ขอลองถามหน่อยกันแล้วกันเลโก้ ลูกรู้สึกยังไงลูกได้เล่นหนังใหญ่อย่างเงี้ยชอบไหม เฉียบมากเลยครับขอบคุณเลโก้มากนะฮะคอปเตอร์ครับชอบไหมเล่นหนังใหญ่แบบนี้ เฉียบมากเลย อ้าวมาคุยกับออฟและมะปรางหน่อยนะ
ฮัลโหล test
ออฟเอาเอาไมค์คุณออฟหน่อย
ครับสวัสดีครับ
ทำงานกับผู้กำกับอย่างพี่ปื๊ดเป็นไงบ้าง
โอ้โห พี่ปื๊ดสุดมากครับตั้งแต่บางระจันยี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
เฮ้ยเอาดีเอาดีๆนะคนเยอะ
พี่ปื๊ดเขาจะเป็นคนที่ละเอียดมาก ไม่ยอมทุกเม็ดเลยต้องเก็บรายละเอียดให้ได้งานดีที่สุด เพื่อให้ภาพยนตร์ได้ดูงานที่ดีที่สุดครับ
อืม
ครับผม
มะปรางล่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หนูต้องบอกว่าหนูเป็นชนชาติพันธุ์ดาราอั้งนะคะเนาะก็เป็นครั้งแรกในการเดินทางที่มาสู่กรุงเทพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเครื่องเป็นครั้งแรกเนี่ยค่ะ ต้องขอบคุณผู้กำกับนะคะพี่ตั๊กมากเลยนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็เป็นเกียรติได้เล่นแบบ ต้องบอกว่าขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นหนังนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับชีวิตจริงของหนูเลยค่ะ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของการอพยพของตระกูลหนูด้วยค่ะแล้วก็แสดงออกถึงความเป็นชนชาติพันธุ์ดาราอั้งค่ะ
อืม
ซึ่งแต่เดิมนั้นอยู่รัฐฉานประเทศพม่าใช่ไหมคะ ถ้าไม่ได้ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะที่ทรงอนุญาตให้มาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยนะคะ
อืม
นี่เป็นความภาคภูมิใจของชนชนชาติพันธุ์ของดาราอั้งค่ะ แล้วก็จะบอกว่าที่บ้านนะคะจะมีพระพุทธรูปของในหลวงนะคะ ติดทุกบ้านเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
มะปรางอันนี้เป็นครั้งแรกที่มากรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มะปรางมาพารากอน
ใช่ค่ะ มาคนเดียวเลยค่ะ
พี่ว่าพรุ่งนี้ไม่น่ารอดพารากอนแล้วนะครับ <laughs> พรุ่งนี้น่าจะอยู่ที่ทั้งวันโหโอ้ยพี่พีเควู้ <laughs> ไม่เป็นไรพี่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเลยขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คอปเตอร์ได้เล่นเรื่องเนี้ยชอบบทของตัวเองไหมเฉียบเลโก้ชอบบทของตัวเองไหม
ชอบครับ
<laughs> เลโก้จำได้ไหมว่าบทของตัวเองเล่นเป็นเล่นเป็นใครอ่ะ
เด็กชายกาเทียครับ
เขาเขาเป็นยังไงอ่ะ <laughs> เขาเป็นเป็น
จำจำไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไร
เป็นเด็กดีเด็กดื้อเป็นเด็กไงนะ
เป็นเด็กดื้อนิดนึง
อ๋อโอเคคอปเตอร์ดื้อไหม
ไม่ครับ เป็นเด็กอารมณ์ดีครับ
อ่ามีบัฟกันด้วยเว้ยไบร์ท character เราเป็นไงเรื่องนี้ character ของเราอะที่เล่น
เป็นเป็นลูกชายที่เรียนเรียนจบแล้วออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดในเมืองครับผมแล้วทีนี้เรารู้ว่าที่บ้านเกิดเรากำลังมีปัญหา
อ่า อืม
อ่าที่ดินแห้งแล้งเราเลยกลับมาชวนพ่อไปอยู่ด้วย
อ่
ครับชวนพ่อไปอยู่ด้วยแต่อย่างที่บอกครับดื้อใช่ไหมพอเราชวนเราก็ก็ออกออกเวรรำคาญแล้วล่ะครับแล้วสุดท้ายท่านเลือกที่จะเชื่อ
เข้าใจ
ใช่ครับเชื่อ
อืม
แล้วผลของของผลของมันฮะได้พิสูจน์ให้เราเห็นว่าเฮ้ยความเชื่อความหวังของพ่อ
อืม
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ
อืม
อ่า
ดีมาก
ครับ
ขอบคุณมากครับ มะปราง นี่พี่รู้เป็นครั้งแรกขึ้นเวทีใช่ไหม ครั้งแรกที่เจอพี่ ครั้งแรกที่เจอสื่อเมืองไทยเยอะอย่างนี้ใช่ไหม เอาอย่างนี้
ค่ะ
พี่จะมะปรางเนี่ยเป็นนักแสดงตัวจริงเลย แล้วบอกพี่น้องชาวไทยซิว่าทำไมเขาต้องดูหนังเรื่องนี้ อีกทีนะ ทำไมเขาควรจะดูหนังเรื่องนี้ เชิญ
ค่ะอืมหนูก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันคิดว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะทำให้รู้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นชนชาติพันธุ์หรือว่าเป็นคนอย่างไงนะคะเราก็คือคนไทยค่ะแล้วก็อยากให้เห็นว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะจะเป็นจะอยู่ดอยไหนหรือว่าภาษาต่างถิ่นต่างต่างต่างที่อยู่กันนะคะเราก็คือคนไทยค่ะแล้วก็อยากให้เรานะคะรักเมืองไทยแล้วก็อย่างชนชาติพันธุ์ของหนูค่ะก็ได้เกียรติที่มาอยู่เมืองไทยก็เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะขอขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้มะปรางด้วยนะครับ ชอบพี่ตั๊กมากเลยนะครับ ยืนกดมืออย่างนี้ จะจบยังไง จะจบยังไง <laughs> จะจบยังไง ผมรู้ผมมองคุณอยู่ ผมให้คนนี้จบดีกว่าออฟ จบสวยๆหน่อย ทำไมเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับผม
อันนี้จะเอาลงไหมเนี่ย
ได้ครับพี่
คอเนี่ยลงไหม
แล้วแต่พี่เลยครับ
อ่ะ ลงก็ได้จะได้รอ
ขอบคุณครับ
ทำไม ทำไมเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยทุกคนต้องดูเรื่องนี้ เชิญ
ครับผม ผมมองว่าลักษณะของการทำความดีนะครับ มีหลายรูปแบบ ต่างเรื่องของประสบการณ์ ต่างเรื่องของการอบรมเลี้ยงดูมา เรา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 จากรุ่นสู่รุ่นเนี่ย เราเราได้รับความความดีแต่ละแบบมา ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ สิบเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นหลากหลายแง่มุมในการทำความดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเสียงนี้นะครับได้แพร่ออกไปแล้วเนี่ยอยากให้คนไทยทุกๆคนนะครับ ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เกิดความซาบซึ้งกับความดีทุกๆความดีที่เกิดขึ้นมาในประเทศไทยครับ
จบสวยงามมากปรบมือทุกคนบนเวทีด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ เชิญด้านล่างเลยนะ อันนี้เป็นเพียงครึ่งแรกของหยาดน้ำเพื่อชีวิต